ชาวลัคนาราศีมีนค่ะนี่คือดวงของคุณประจำปี 2569 นะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งการรับบทหนักนะคะ แต่มันเป็นปีแห่งการสร้างรากฐานมั่นคงให้คุณต่อไปในอนาคตค่ะ การงานนะคะ คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณค่ะ หรือว่าจะมีเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วยนะคะ งานเสี่ยงโชค งานบันเทิงทำได้ดี แต่แม่หมอบิวตี้ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ต้องรับผิดชอบทุกอย่างเหมือนตัวเองแบกโลกไว้คนเดียว สู้หน่อยนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากเด็กนะคะ จะเป็นลูกจะเป็นหลานหรือว่าจะเป็นในไข่ก็ได้ แม่หมอบิวตี้มีอยู่ที่หน้าช่องนะไปดูได้เลย แต่ว่ามันก็แอบมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรลับๆ ที่บอกไม่ได้อยู่นะ ไปเลี้ยงเด็กไปอะไรหรือเปล่าเนี่ยความรักค่ะคนโสดมีเกณฑ์เจอคนต่างวัยนะคะ หรือปุ๊บปั๊บรับโชคได้ลูกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ความรักมันจะสดใสซาบซ่ารู้สึกมีกิ๊กแล้วมันกระชุ่มกระชวยจิตใจ สุขภาพค่ะบอกเลยว่าหนักที่สุดในรอบ 12 ปีค่ะ ระวังเรื่องของกระดูกเรื่องของฟันเรื่องของอาการเรื้อรังความเครียดสะสมจำคำแม่หมอบิวตี้ไว้นะคะ ปีนี้ค่ะ เป็นปีแห่งการทดสอบการเป็นยอดคนยอดมนุษย์ของคุณ มันเหนื่อยหนักมันยากก็จริง แต่ว่าอดทนนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไป มันจะเป็นบทพิสูจน์ชั้นดีเลยค่ะว่าคุณสามารถผ่านอุปสรรคไปได้สำหรับวิธีแก้เคล็ดนะคะ อย่างแรกค่ะ ไปล้างห้องน้ำวัด อย่างที่2ทำบุญนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด อย่างที่3ปล่อยโคกระบือค่ะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีน แม่หมอบอกตรงๆว่ามันจะหนักมันจะเหนื่อยจริงๆนะคะ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันหนักแล้วไม่รู้จะคุยกับใคร ไม่มีใครคุยด้วย แม่หมอบิวตี้อยู่ตรงนี้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ เรามาคุยกันค่ะเพราะถ้าคุณอยากปัง ต้องฟังแม่หมอบิวตี้ค่ะ